วันดังนี้
อืม
เติมเงินครั้งแรกแม่เอาไหนดีล่ะ
เอา ตัวที่หนึ่งแล้วกัน
นี้ ได้แล้ว ได้แล้ว
อืมแล้วไงต่อ
ในนี้ ในนี้ แล้วก็นี่
แล้วยังไงอีกอะ
เท่ไหม
เท่มากเลยแม่ อืมดีนะเลือกชุดนี้อ่ะ แล้วเล่นยังไงแล้วก็ต่อไปก็เล่นได้เลยเหรอ
จะเล่นเลย
โอเคนะเมฆโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
โอเคปิดแล้วนะ
ปิดเลย ซื้อไปแล้วคู่หูนะ ตัวนี้เลยนาคน้อย
เท่าไหร่ครับ
กะ199เพชร
อืมเพชรที่เมฆมีแต่แม่อันนี้แม่ไม่ได้เติม ดีไหม แล้วเพชรเมฆเหลือเท่าไหร่อะ
เหลือ4เพชร
ทำไมไม่มีเพชรน้อยจังแล้วสี่เพชรแล้วไม่ต้องสะสมใหม่เหรอ สะสมใหม่เหรอ
ก็เหลือเวล25ก็ได้150เพชร
อ๋อ แล้วก็สะสมไปอีกเรื่อยๆแล้วก็
แล้วก็
ไปซื้อ
อีกเวล30ก็ได้200เพชร
อ๋อ แล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ก็อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะ โอเคนะ
โอเค
ครับ